ประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุ มาสค์ไรเดอร์ไกมูอีกหนึ่งซีรีส์ไรเดอร์ที่โด่งดังในแฟรนไชส์ไรเดอร์ยุคเฮเซหากจะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้ก็ต้องพูดถึงเหล่าไรเดอร์ในซีรีส์ไกมูที่ถูกเรียกว่าอาร์เมอร์ไรเดอร์หรือไรเดอร์สวมชุดเกราะที่ใช้แม่กุญแจผลไม้ที่มีชื่อว่าล็อกซีดในการแปลงร่างสวมชุดเกราะผลไม้ มีดีไซน์ต้นแบบมาจากเหล่านักรบในแต่ละประเทศฟิวชั่นเข้ากับเหล่าผลไม้นานับชนิด โดยทีมนักรบจะแบ่งออกเป็น 4 ทีมบวกอีกหนึ่งด้วยกัน ตามเสียงแปลงร่างของเซโกคุไดรเวอร์และเจเนซิกไดรเวอร์ได้แก่ทีมซามูไรหรือนักรบญี่ปุ่น เช่นอาร์เมอร์ไรเดอร์ไกมูไซเกสึและคุโรกาเนะทีมอัศวินหรือพวกนักรบยุคกลางเช่นอาร์เมอร์ไรเดอร์บารอนกับกรีดอนทีมนักรบจีน เช่นอาร์เมอร์ไรเดอร์ริวเกนทีมของนักสู้ทั่วไป เช่นอาร์เมอร์ไรเดอร์นักเคอร์ทีมนักมวย
บราโวทีมอะไรก็ไม่รู้
และฟิกทีมทีมนักรบจากขุมนรก และเหล่าเจเนซิกอาร์เมอร์ไรเดอร์ที่มาในทีมพลธนู
แต่เดี๋ยวไอ้นี่มันไม่ใช้ธนูนี่หว่ามันใช้หอก
ซึ่งเหล่าอาร์เมอร์ไรเดอร์ในซีรีส์ไกมูก็ถือได้ว่าเป็นซีรีส์ไรเดอร์ที่จำนวนไรเดอร์เยอะสุดๆอีกเรื่องหนึ่ง
ส่วนใหญ่ก็ย้อมชุดเกราะย้อม bodysuit กันมา แต่ก็สวยใช่เล่นเกือบทุกตัวเลย
และชุดเกราะผลไม้ที่ถูกย้อมดีไซน์มากที่สุดในบรรดาเหล่าชุดเกราะอาร์เมอร์ไรเดอร์นั่นก็คือชุดเกราะแอปเปิลนั่นเอง ดีไซน์โคตรขลัง
แต่ก็ย้อมออกมาบ่อยจนจะเอียนอยู่แล้ว
ซึ่งก็เป็นหัวข้อในการทำคลิปนี้กับประวัติศาสตร์แห่งไดโทคุเสนอตอนรวมเหล่าอาร์เมอร์ไรเดอร์ที่สวมชุดเกราะแอปเปิลจะมีไรเดอร์ตัวไหนบ้างที่สวมชุดเกราะยอดฮิตนี้
แต่ละตัวส่วนใหญ่ก็มาจากภาคพิเศษของไกมูและบทบาทก็น่าสนใจทั้งนั้น
งั้นก็เชิญไปรับชมกันเลยเซเลคุเซ็งไค
เรียงจากตัวที่ปรากฏตัวในภาคพิเศษตามลำดับการฉายนะครับ
เริ่มกันที่ตัวแรก Armored Rider Mars Golden Arms เป็นตัวร้ายบอสใหญ่ที่ปรากฏตัวใน movie Mask Rider ไกมูศึกลูกหนังชิงผลไม้ทองคำปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ไกมูช่วงท้ายตอนที่ 37 เพื่อโปรโมท movie ดังกล่าว คนแปลงร่างนั่นก็คือโคกาเนะร่างจำแลงของผลไม้ทองคำเทียม ที่ถูกโอเวอร์ลอร์ดคนหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งสร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบผลไม้ทองคำของแท้ หรือจะตั้งชื่อเล่นให้กับพี่แกได้เลยคือ
ไอ้ทองเก
เขาเคยถูกโอเวอร์ลอร์ดตนหนึ่งจับผนึกเอาไว้ จากการที่เสี้ยมให้พวกโอเวอร์ลอร์ดตีกันเอง เพื่อสะสมจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ และกลายเป็นผลไม้ทองคำที่แท้จริง ต่อมาเขาก็ได้ปลดผนึกตัวเองออกมาในโลกแห่งความฝัน และก็เสี้ยมให้เหล่าอาร์เมอร์ไรเดอร์ในโลกแห่งความฝัน
ตีกัน
เพื่อสะสมจิตวิญญาณต่อสู้เหมือนที่เคยทำเมื่ออดีต จนกลายเป็นอาร์เมอร์ไรเดอร์สุดแกร่งอย่างไรเดอร์มาสไปในที่สุด
ส่วนบทบาทเป็นไงก็ไปหาดูกันเอาเองใน movie
โดยคุณพี่ทองเก๊จะแปลงร่างโดยการใช้ Golden Ringo Lockseed ติดตั้งเข้ากับเซโกคุไดรเวอร์ส่วนชุดเกราะ Golden Arms และกลายเป็นไรเดอร์มาสอาวุธประจำตัวดาบซอสบริงเกอร์ห และโล่แอปเปิลรีเฟชเชอร์ดีไซน์ของไรเดอร์มาสจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างอัศวินดาบโล่ฟิวชั่นเข้ากับแอปเปิลทองคำตามตำนานนิทานของฝรั่งและความหมายของชื่อมาสก็มาจากเทพแห่งสงครามมาสและชื่อภาษาอังกฤษของดาวอังคารจัดอยู่ในหมวดอาร์เมอร์ไรเดอร์ประเภทธีมอัศวินและนักรบยุโรปเช่นเดียวกับบารอนและกรีดอน bodysuit จะเป็นการดัดแปลงมาจาก body ของอาร์เมอร์ไรเดอร์บารอนที่เป็นธีมอัศวินเหมือนกัน ความสามารถของไรเดอร์ตัวนี้รวมถึงพลังของร่างมนุษย์อย่างโคกาเงะหลักๆก็จะเป็นการควบคุมฝูงแมลงปีศาจให้ไปสิงร่างคนฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายเพื่อให้ต่อสู้กันเอง
จำแลงกายเป็นคนอื่นได้และเสกม้าให้มาขี่เองได้
แถมยังรวมร่างกับม้าตัวเองให้กลายเป็นร่างอาชาเพลินยักษ์ได้อีกด้วย และก็มีพลังในการเปิด crack หรือประตูมิติเหมือนกับพวกโอเวอร์ลอร์ดถึง body จะย้อมมาจากพี่กล้วยระทม แต่ก็สวยเข้ากับชุดเกราะโกลเด้นอาร์มที่เป็นสีทองตัดกับสีแดงได้ดีเลย ดาบกับโล่ก็เฟี้ยวด้วย
แต่แอบเสียดาย
ที่ใน movie ไม่มีบทได้ fight กับขั้วตรงข้ามอย่างคามูโร่บ้างเลย ซึ่งก็คือไรเดอร์ตัวถัดไปที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้ ตัวต่อมา Armored Rider Kamuro Silver Arms มาจาก movie ภาคเดียวกันเลย แต่มาในฐานะตัวดีนะจ๊ะ คนแปลงร่างมีชื่อว่าลาพีส ชายหนุ่มปริศนาที่เคยปรากฏตัวมาแล้วในซีรีส์ไกมูตอนที่ 37 ตอนเดียวกับพี่ทองเก เพื่อมาโปรโมท movie เช่นเดียวกัน ตัวจริงของเขาก็คือโอเวอร์ลอร์ดผู้ที่เคยผนึกเจ้าโคกาเนะไว้ในผลไม้ทองคำเทียมเมื่อนานมาแล้ว หลังจากที่ได้รู้จักกับฟุตบอลจากโคตะ เขาก็ได้สร้างโลกแห่งความฝันที่ไม่มีสงครามการต่อสู้แข่งฆ่ากันเหมือนสมัยเผ่าของเขาเมื่ออดีต มีแต่แข่งเตะบอลกันอย่างสนุกสนานอย่างกับในอินาซึมะอีเลเว่นแต่หลังจากที่พี่ทองเก๋ได้ปลดผนึกตัวเองก็เกิดเหตุการณ์
อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อตะกี้เนี่ยครับ
และบทบาทของเขาต่อจากนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันใน movie กันเอาเอง ในการแปลงร่างเป็นไรเดอร์คามูโร่เขาจะใช้ซิลเวอร์ริโกล็อกซีติดตั้งเข้ากับเซโกคุไดรเวอร์สวมชุดเกราะซิลเวอร์อาร์มและกลายร่างเป็นอาร์เมอร์ไรเดอร์คามูโร่ที่ความหมายของชื่อจะแปลว่ามงกุฎเหมือนกับมงกุฎที่แปะอยู่บนหน้าของร่างไรเดอร์นี้
แต่เอาจริงมันก็ดูคล้ายไม้กวาดแปะอยู่ตรงหน้าเหมือนกันนะ แม้แต่อาวุธประจำตัวอย่างไม้เท้าโซกิงโจ ก็ยังเหมือนไม้กวาดที่เอาไว้กวาดพื้นบ้านอีก
อาร์เมอร์ไรเดอร์คามูโร่จัดอยู่ในประเภทอาร์เมอร์ไรเดอร์ธีมนักรบซามูไรแบบเดียวกับไกมูและซังเกสึเพราะฉะนั้นต้นแบบดีไซน์จึงเป็นการผสมผสานกันระหว่าง ส่วนหมวกจากหมวกซามูไรของไดเมียวฮิเดโยชิฟิวชั่นเข้ากับส่วนเกราะซิลเวอร์อาร์มจากแอปเปิลแต่มาในธีมสีเงินสลับกับฟ้า สื่อถึงการเป็นขั้วตรงข้ามกับชุดเกราะโกลเด้นอาร์มของมาสที่เป็นสีทองสลับแดง ในส่วนของ bodysuit จะมีความคล้ายกับ body ของซาเกสึชิน ไม่แน่ใจว่าดัดแปลงมาหรือเปล่า
แต่ที่แน่ๆไอ้หน้ากากดัดแปลงจากของไกมูอย่างแน่นอน
ตัวหนึ่งหน้ากากย้อมมาจากพระเอก ส่วนอีกตัวก็ย้อมมาจากพระรองทั้งตัว เปรียบเสมือนเป็นไกมูกับบารอนเวอร์ชันอัปเกรดเลยนะเนี่ย เสียดายที่ไม่ได้เอามา fight กันแบบจริงๆจังๆสักที ในส่วนของพลังความสามารถในร่างมนุษย์ลาพีชจะใช้กำไลที่อยู่ตรงข้อมือด้านซ้าย เสกนู่นเสกนี่ เช่น สร้างโลกแห่งความฝัน และเสกม้ามาให้ไกมูขี่ออกไปรบได้ ส่วนพลังในร่างไรเดอร์ไม้เท้าโซกิงโจ ก็ใช้พลังเสกนู่นเสกนี่ได้เหมือนกัน เพียงแต่ร่างไรเดอร์คามูโรของลาพีสบทน้อยเหลือเกินผิดกับร่างมนุษย์ที่มี airtime เยอะกว่า เราเลยไม่รู้ความสามารถของไรเดอร์คามูโรมากกว่านี้ และคงจะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วล่ะ
เพราะตัวชุดโดนเอาไปย้อมเป็นไรเดอร์ตัวใหม่ไปแล้ว
ซึ่งก็คือไรเดอร์แอปเปิลตัวที่ 3 นั่นเอง ตัวที่ 3 Armored Rider Jam Darkness Arms
หรือจะเรียกว่า Armored Rider จามุก็ได้นะ
ปรากฏตัวครั้งแรกและครั้งเดียวในซีรีส์ไกมูตอนที่ 47 ตอนพิเศษส่งท้ายซีรีส์ เอ๊ะหรือจะเรียกว่าตัวที่ 1 เวอร์ชันอัปเกรดดีนะ เพราะว่าตัวจริงของเขาก็คือพี่ทองเก๊โคกาเนะตัวเดียวกับที่แปลงร่างเป็นไรเดอร์มาสนั่นเอง แต่คราวนี้มาในฐานะของวิญญาณร้ายที่มาสิงร่างหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดเกราะ Darkness Arm และแปลงร่างเป็น Armored Rider Jam หรือจามูเพื่อมาล้างแค้นเหล่า Armored Rider ในโลกแห่งความจริง
โดยเฉพาะเจ้าไก่มูตัวดีเนี่ย
การจะแปลงร่างเป็นไรเดอร์ตัวนี้ต้องใช้ Black Ringo Rockseed ติดตั้งเข้ากับ Sengoku Driver ในการแปลงร่างเป็นแจมหรือจามู Darkness Arm อาวุธประจำตัวในร่าง Darkness Arm คือดาบ Dark ไดไดมารุหรือไดไดมารุเวอร์ชั่นย้อมชมพูกับดาบมูโซเซเบอร์เหมือนของไกมูเด๊ะๆเลย มีหนำซ้ำคราวนี้เปลี่ยนจากไรเดอร์มาที่เป็นธีมอัศวิน มาเป็นธีมซามูไรแบบเดียวกับไกมูแถมทั้งตัวก็ยังย้อมแมวมาจากคามูโลขั้วตรงข้ามของมันทั้งดุนอีดูถ้าจะแค้นฝันหุ่นจริง แค้นซะจนจากแอปเปิลทองคำกลายเป็นแอปเปิลดำทะมึนเลย ความหมายของชื่อแจมหรือจามูจะเป็นการเล่นคำระหว่างจาคุที่แปลว่าความชั่วร้าย กับการออกเสียงลงท้ายด้วยมูเหมือนของไกมู และตรงหน้ากากจะสลักตัวอักษรคำว่าจา ที่เป็นตัวย่อของชื่อจามู และฟังจากชื่อดีๆคำว่าแจมก็ออกเสียงคล้ายกับแยมที่เอาไว้ทาขนมปัง และซึ่งพอเหมาะพอเจาะพอดี กับชุดเกราะ Darkness Arm ที่สื่อถึงแอปเปิลที่ย้อมไปด้วยความมืด ดูๆไปสีก็แอบคล้ายพ่อแยมผลไม้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย พลังความสามารถของโคกาเนะในร่างไรเดอร์แจมก็ไม่ต่างไปจากตอนเป็นไรเดอร์มาสอะไรมาก เผลอๆอาจจะ drop ลงกว่าซะด้วยซ้ำ ส่วนตัวขอบ่นหน่อยนะ อยากให้อาร์เมอร์ไรเดอร์แจมหรือจามูเป็นตัวละครใหม่ไปเลยมากกว่า คือเป็นตัวร้ายตัวเดิมจากภาค movie อย่างพี่ทองเกแทนที่จะเป็นไรเดอร์มาสล่าอัปเกรด แต่กลายเป็นไรเดอร์ใหม่ชื่อจามูที่เอาชุดคาโมโลมาย้อมดำเฉย คือถ้าจะเปลี่ยนไปเยอะซะขนาดนี้สู้ให้เป็นไรเดอร์ใหม่ตัวละครใหม่ไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ ดีไซน์ถึงจะย้อมจากคาโมโลแต่ก็สวยมีเอกลักษณ์ดีแล้วแท้ๆ และก็มาถึง Apple Rider ตนที่ 4 กันแล้วกับ Armored Rider อีดุน Ringo Arms ริงโกที่แปลว่าแอปเปิลในภาษาญี่ปุ่นตรงตัวเลย ปรากฏตัวครั้งแรกใน V Cinema ไกมูไกเดนมัสไรเดอร์ไซเกสึ V Cinema ที่ฉายหลังจบซีรีส์แต่เนื้อเรื่องอยู่ระหว่างการซีรีส์ไกมูว่ากันตามไทม์ไลน์คือปรากฏตัวมาก่อนหน้ามาสคามูโรและแจมทั้ง 3 ตัวที่พูดถึงกันไปอีก ตัวจริงของเธอนั่นก็คืออาคาซากิโทกะเมสาวแห่งบ้านตระกูลคุเรชิมะที่เปรียบเสมือนเพื่อนสนิทสมัยเด็กของทาคาโทระลูกคนโต หรือไรเดอร์ไซเกสึพระเอกประจำวีซีนีมานี้ ที่ต่อมาผันตัวไปเป็นมือสังหารที่คิดจะล้างแค้นตระกูลคุเรชิมะและคนที่เกี่ยวข้องกับองค์กรอิกดราซิลให้สิ้นซากเหตุผลเพราะอะไรและประวัติความเป็นมาของเธอนั้นเป็นยังไง ไปหาดูกันเอาเองในวีซีนีมานะเป็น side story เกือบสั้นๆของพี่เสือทาคาโทระเลย การจะแปลงร่างเป็นอาร์เมอร์ไรเดอร์อีดุนต้องใช้ Forbidden Ringo Lockseed Lockseed ต้องห้ามที่ Professor เรียวมะสร้างขึ้นเลียนแบบผลไม้ทองคำเพื่อใช้ในการทดลองสร้างไซโกคุไดรเวอร์เมื่อทำการติดตั้งเข้ากับเข็มขัดไซโกคุไดรเวอร์ก็จะสวมเกราะริงโกอาร์มส์และกลายร่างเป็นอาร์เมอร์ไรเดอร์อีดุนที่มาของชื่ออีดุนมาจากหนึ่งในเทพของตำนานนอร์สนามอีดุนเทพีแห่งแอปเปิลและความเยาว์วัยซึ่งก็เข้ากับชุดเกราะริงโกอาร์มที่ได้ต้นแบบมาจากแอปเปิล pure ๆไม่มีเสริมแต่งเรียกได้ว่าเป็นไรเดอร์แอปเปิล pure ๆที่แท้จริงเลย
ไอ้3ตัวก่อนหน้านี้มันเป็นแอปเปิลเสริมแต่ง
อาร์เมอร์ไรเดอร์อีดุนจะอยู่ในหมวดอาร์เมอร์ไรเดอร์ประเภทธีมอัศวิน แต่ bodysuit กับหน้ากากจะดัดแปลงมาจากของคามูโร่กับจามุที่เป็นธีมซามูไรอาวุธประจำตัวอย่างดาบซอสบิงเกอร์และโล่แอปเปิลรีเฟชเชอร์ก็ยืมมาจากไรเดอร์มาสทั้งดุนไม่มีย้อม แต่ในส่วนชุดเกราะลิงโกอาร์มส์ไม่แน่ใจว่าย้อมมาจากโกลเด้นอาร์มส์ของมาหรือซิลเวอร์อาร์มส์ของคามูโร่กันแน่ พลังความสามารถของอีดุนล้วนมาจากพลังของ Forbidden Ringo Lockseed หลักๆก็สามารถกระโดดข้ามประตูมิติแคร็กที่เชื่อมไปยังป่าเฮลเฮม ส่วนใหญ่อีดุนจะเอาไว้ใช้ลอบโจมตีใส่อีกฝ่ายผ่านทางประตูมิติแคร็กเป็นความสามารถที่เหมาะแก่การลอบสังหารได้เป็นอย่างดีเลย แต่จะมีผลข้างเคียงที่เมื่อใช้ลิงโกล็อกซีไปนานๆแล้ว จะโดนสูบพลังชีวิตไปหรือหนักกว่านั้นก็กลายสภาพเป็นสัตว์ประหลาดอินเวสเลยสมกับที่เป็นล็อกซีต้องห้ามที่เลียนแบบผลไม้ทองคำนอกจากอีดุนแล้วพี่กล้วยละทมก็ยังเคยใช้ลิงโกล็อกซีในการแปลงร่างเป็นบารอนลิงโกอาร์สมาแล้วด้วยนะ แต่จะมีจุดต่างตรงลวดลายบนชุดเกราะกับส่วนหมวกที่ยืมมาจากของไรเดอร์มาที่ย้อมมาจากบารอนอีกที ซึ่งร่างนี้โผล่มาในวีซีนีมาไกมูไกเดนมัสไรเดอร์บารอนเนื้อเรื่องต่อจากภาคไซเกเสือนะเหมือนฉายควบคู่กัน ถ้านับบารอนที่ยืมก่ออีดุนไรเดอร์แอปเปิลก็ผ่านมาแล้ว 4 ตัวบวกอีกหนึ่งแล้วนะครับ
เหลือ2ตัวสุดท้ายล่ะ แต่คราวนี้
จะไม่ได้มีต้นแบบมาจากแอปเปิลแค่ย้อมชุดเกราะแอปเปิลมาเฉยๆ จะมีตัวไหนกันบ้างเชิญไปชมต่อกัน ตัวที่ 5 Armored Rider Saver Blood Sakuro Arms ปรากฏตัวครั้งแรกใน V Cinema ไกมูไกเดนมอสไรเดอร์ดุกในเรื่องที่ไทม์ไลน์อยู่ในช่วงท้ายขององค์ที่ 1 ซีรีส์ไกมู
โดยมีเจ้า professor จอมแสบอย่างเซโกคุเรียวมะเป็นตัวเอกดำเนินเรื่อง
คนแปลงร่างคือคุโดคุไกอดีตผู้อำนวยการสถาบันวิจัยของบริษัทอิกดราซิล ที่สูญเสียกายหยาบไปจาก
การเป็นหนูลองยา
ในการทดลองใช้ Forbidden Lingo Rock Seed ของ Professor เรียวมะเพื่อการสร้างไซโกคุไดรเวอร์ทำให้สถานะของคุไกไม่ต่างไปจากครึ่งคนครึ่งผี
กินอะไรก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับ
ล่องลอยไปมาระหว่างโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณ หลังจากกลายเป็นครึ่งคนครึ่งผี เรื่องราวและวีรกรรมของพี่แกก็ยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลย ทั้งสร้างกลุ่มลัทธิโพธมินเอย
ไปดิวกับชูล่าสร้างทีมนีโอบารอนกับระบบเซเวอร์ซิสเต็มเอย
เคยไปท่องโลกบูจิงไรเดอร์เอยและยังเคยพบเจอกับมาจาตัวร้ายจากภาค Final Stage อีกด้วย
คือประวัติพี่แกเยอะเหลือเกินไม่จบแค่ในภาควีซีนีมาของ Professor เรียวมะ
มีบทต่อยันภาคนิยายของไกมูเลย เรียกได้ว่าบรรดาเหล่าอาร์เมอร์ไรเดอร์ที่พูดถึงกันในคลิปนี้
ประวัติของเฮียคุไกหรืออาร์เมอร์ไรเดอร์เซเวอร์นับว่าน่าสนใจที่สุดแล้วล่ะ
การจะแปลงร่างเป็นไรเดอร์เซเวอร์ต้องใช้อุปกรณ์แปลงร่างตั้ง 4 ชิ้น ได้แก่เซโกคุไดรเวอร์เจเนซิสคอร์ซาคุโร่ล็อกซีดและบลัดออเรนจ์ล็อกซีดเมื่อเอามารวมกันแล้วก็จะสามารถแปลงร่างเป็นอาร์เมอร์ไรเดอร์เซเวอร์บลัดซาคุโร่อาร์มส์ได้ การสวมเกราะของเซเวอร์จะต่างกับเหล่าอาร์เมอร์ไรเดอร์ทั่วไปที่เอาผลไม้ครอบหัว แต่นี่มาเป็นเกราะสวมเลย อาวุธประจำตัวคือคันธนูเซเวอร์แอโร่กับดาบไดไดมารุเวอร์ชันย้อมแดง ที่มาของชื่อเซเวอร์ก็ตีความได้หลายความหมาย เช่นเซเวอร์แปลว่าผู้รักษา ถ้าออกเสียงเป็นเซเวียจะแปลว่าผู้กอบกู้ ประเภทธีมนักรบของเซเวอร์ดูเหมือนจะไม่จัดอยู่ในประเภทไหนเลย
เพราะทั้งตัวแม่งรวมมิตรหลายอย่างไปซักขนาดนี้ หน้ากากย้อมแดงมาจาก Rider Mask bodysuit ก็มาจาก Armored Rider Thailand Saver Arrow ย้อมดำจาก Sonic Arrow เกราะไหล่ Blood Orange ด้านซ้ายกับไดไดมารุยืมจากบูจิงไกมุ และพระเอกหลักอย่างส่วนชุดเกราะซาคุโร่ก็ย้อมแดงฉานจากพวกไรเดอร์แอปเปิลแต่เปลี่ยนต้นแบบจากแอปเปิลเป็น
ทับทิมหรือซาคุโร่ตามศัพท์ภาษาญี่ปุ่น
เป็นอาร์เมอร์ไรเดอร์แห่งมหกรรมรวมมิตรของแท้เลยจริงๆสำหรับไรเดอร์เซเวอร์อย่าออกเสียงผิดเป็นเซเบอร์นะจ๊ะ ชื่อคล้ายๆกัน แต่ได้ยินชื่อแล้วอยากจะไปต่อยพวกดิจิมอนขึ้นมาทันที
พลังความสามารถของอาร์เมอร์ไรเดอร์เซเวอร์หลักๆ ก็ล้วนมาจากพลังของคุไกที่กลายเป็นครึ่งคนครึ่งผี
ว้าไปไหนมาไหนได้อย่างอิสระสะดวกกว่าของอีดุนแถมยังฆ่าไม่ตายอีก และพลังอื่นๆ สุดเหนือจินตนาการ
กับยังมีร่างฟอร์มอื่นๆของเซเวอร์ เช่น Golden Sakuro Arms Darkness Sakuro Arms และมาจา Sakuro Arms ที่จะมีโผล่มาในนิยายของมาสไรเดอร์ไกมูเพียงเท่านั้น
ไปหาอ่านหา spoil กันเอาเองนะครับ ไปตัวต่อไปเลยดีกว่า เหลือตัวสุดท้ายละ
และเราก็มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วกับ Armored Rider Sylphie Hell's Arm นี่ก็เป็นอีกตัวที่ย้อมจากชุดเกราะแอปเปิลแต่ไม่ใช่ไรเดอร์แอปเปิลปรากฏตัวครั้งแรกใน spin-off ไกมูไกเดน Mask Rider Gridon vs Mask Rider Bravo spin-off เรื่องราวของศิษย์อาจารย์แห่งร้านขนมหวานชาวมง ที่เจ้าตัวไปเป็นตัวร้ายประจำ spin-off ภาคนี้ ตัวตนที่แท้จริงของเธอนั่นก็คือซูซูกะมาซาโกะสาวแว่นปริศนาสุดสวยที่เบื้องหน้า เป็นเลขาส่วนตัวของโจโนอุจิหรือไรเดอร์กรีดอนที่ได้กลายเป็นปาติซิเย่ชื่อดังเต็มตัว
คอยช่วยเหลือและจัดการเรื่องธุรกิจร้านขนมหวานของเจ้าโจโนอุจิอะไรก็ว่ากันไป
แต่นั่นก็เป็นแค่ฉากหน้าเบื้องหลังของเธอคือ ผู้ที่คอยบงการการสร้างผลไม้เฮลเฮมกลายพันธุ์ที่ลุกลามเมืองซาวเมซิตี้อย่างลับๆอยู่ โดยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงว่าเธอมีเป้าหมายอะไรกันแน่ โดยเธอจะใช้ Hell's Lockseed ติดตั้งเข้ากับเซโกคุไดรเวอร์ในการแปลงร่างเป็น Armored Rider Sylphie Hell's Arms ที่มีพลังของผลไม้เฮลเฮมกลายพันธุ์เน้นๆสิงสถิตอยู่ การสวมชุดเกราะ Hell's Arm ของซิลฟี่จะแตกต่างจาก Armored Rider คนอื่นๆ
เหมือนของเซเวอร์แต่แหวกแนวกว่า คือการเอา
เถาวัลย์ของป่าเฮลเฮมจากประตูมิติแคร็กมาพันรอบตัว จนเกิดเป็นร่างไรเดอร์นั่นเองจะอยู่ในประเภทธีม Armored Rider ซามูไรอาวุธประจำตัวคือหอกที่ไม่ทราบชื่อที่มีลวดลายของผลไม้เฮลเฮม ที่มาของชื่อซิลฟี่เหมือนจะมีความหมายว่าหญิงสาวที่มีรูปงาม
ซึ่งก็งามจริงๆนะทั้งร่างคนและก็ร่างไรเดอร์
ส่วนคำว่า Hell จากชุดเกราะ Hell's Arm กับ Hell's Lockseed ก็แปลตรงตัวเลยก็คือนรกความหมายเดียวกันกับป่าเฮลเฮมที่เป็นต้นแบบดีไซน์ของร่างไรเดอร์ทั่วทั้งตัวของ Armored Rider Sylphie ล้วนเป็นการดัดแปลงจากชุดของ Armored Rider อีดุนเท่ากับว่าชุดของคาโมโรโดนย้อมไปเป็นไรเดอร์ใหม่ตั้ง 4 ตัวแล้วนะครับเนี่ย ทั้งจามูทั้งอีดุนและก็ซิลฟี่พลังความสามารถของซิลฟี่ถ้าดูจากดีไซน์ที่มีต้นแบบมาจากผลไม้เฮลเฮมก็น่าจะมีพลังควบคุมป่าเฮลเฮมได้เหมือนกับพวกโอเวอร์ลอร์ดนะ แต่ก็โชว์ของออกมาน้อยเหลือเกิน เพราะโดนพี่เสือทาคาโทระในร่างไซเกสึคาจิโดคิอาร์มตบไปจนตัวสลาย และเราก็ยังไม่รู้ตัวจริงของเธอเลยว่าตกลงเธอเป็นตัวอะไร
เป็นมนุษย์หรือเปล่าก็ไม่รู้เล่งตัวสลายไปอย่างนี้ บวกกับตาจริงหรือเปล่าเนี่ย
และเป้าหมายของเธอที่มาลุกลามเมืองซาวาเมะคืออะไรมาทำไมกันแน่ นี่ถือเป็นอีกหนึ่งปริศนาในโลกไรเดอร์ที่คงต้องรอ Official เปิดเผยอีกนาน
หรืออาจจะไม่เปิดเผยเลย
และนี่ก็คือเหล่า Armored Rider ที่ใช้ชุดเกราะแอปเปิลเป็น base หลักทั้ง 6 ตัวนี้ มีเพียง 4 ตัวที่มีต้นแบบมาจากแอปเปิลจริงๆ ส่วนเซเวอร์กับซิลฟี่ไม่ได้มาจากแอปเปิลแค่ยืมชุดเกราะมาย้อมเฉยๆ และถ้านับรวมบารอนลิงโกอาร์มที่ใช้ล็อกซีดเดียวกับอีดุนก็จะมี 7 ตัวเข้าไปแล้ว ถึงจะเอาชุดเกราะแอปเปิลมาย้อมบ่อยจนหมดความขลัง แต่เหล่าไรเดอร์ที่ล้วนสวมชุดเกราะนี้ก็มีดีไซน์ที่เฟี้ยวเท่สวยไม่เหมือนใครในแบบฉบับของตัวเองทั้งนั้น ดีไซน์ที่ชอบที่สุดก็อาร์เมอร์ไรเดอร์มาสกับคามูโรต้นตำรับไรเดอร์ดีไซน์แอปเปิลส่วนที่ชอบน้อยสุดก็คงจะเป็นเซเวอร์
ส่วนหน้ากากมันธรรมดาไป
แล้วคุณล่ะครับชอบอาร์เมอร์ไรเดอร์แอปเปิลตัวไหนก็พิมพ์มาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์และข่าวสารเกี่ยวกับวงการการ์ตูนกันด้วยนะครับ ขอตัวลากันไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you again.
鹿のこのこのここしたんたん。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 鹿のこのこのここ。